เดี๋ยวเราก่อเตาก่ออะไรก่อตรงนี้ทำกันอย่างนี้เลยไม่ไปไหนแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นขอเตรียมวัตถุดิบก่อนนะที่เตรียมมา เครื่องปรุงเรานี่เตรียมมาเลยนะนี่ เครื่องหมักเครื่องหมัก
แล้วเดี๋ยวก็มานั่งรอดูกันนะคะว่ามันจะสุกให้เราตอนไหนนะ เฮ้ยมันดำ
มันอันนี้ไงรถมันตั้มไงหน้าอกมันถูถูกับพื้นเดี๋ยวเราไม่ต้องรอช้าดีกว่าเราลองกินเลยดีกว่ากินแบบเรียวๆอย่างเงี้ย นี่สุกนะ เป็นไง นี่นะ สุกนะกินได้จริงนะ
เดี๋ยวนี้น้ำจิ้มนะ
อืม อืม ใครเคยรู้วิธีการทำไก่กะทิอ่ะ มันบาปมันทรมานมากมันบาปมันทรมานมาก แต่ตอนนั้นเราเราด้วยที่ว่าเราเด็กไงเราไม่รู้เขาเนี่ยจะเอาไก่เป็นๆอ่ะมาฝังกับไว้กับดินแล้วก็เอาหัวไก่อ่ะโผล่มาโผล่แล้วเขาจะมาหยอดน้ำกะทิให้ไก่กินอ่ะทุกวันทุกวันจนไก่ตายอ่ะ คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ โอ้โหนี่โคตรโคตรคมเนี่ยดูดิ
โฟม
ว่า
ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัวลายสายแดกนะครับผมทำอะไรเหรอวันนี้ก็มาจะเข้าป่าเข้าป่ามาตามล่าหาไก่นะตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย ก็ลองจะมาทำเมนูไก่อังกอร์ให้ เอฟ ซี ที่ขอเข้ามาลองทำกินอยู่เดินมาประมาณสามเดือนแล้วเนี่ย
อ
เออืยังไม่เจอไก่สักตัวก็เลยแวะข้างทางซื้อไก่แม่งมาย่างกินเองเลยก็ไม่รู้จะหน้าตาไก่มันจะเป็นยังไงนะวันนี้ก็จะลองทำดูถ้าทำในบ้านมันก็ไม่ได้บรรยากาศใช่ไหมเราก็เลยบุกป่าฝ่าดงมาเลย
ม
มาทำแม่งอันนี้เลยแบบว่าลึกเลยชายภูเขานะตีนเขานะมานะไม่ได้แบบเมคนะจริงๆ
สุดยอดค่ะ
นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขั้นแรกเราต้องตัดก่อนเพราะว่าวัตถุดิบอะ ผมรู้แล้วว่ามันหาไม่ได้หรอกไก่อะเราก็ต้องเตรียมไก่มาแต่ก่อนจะทำเมนูนี้เราต้องหาไม้ ไปปักคือย่างแบบ
หาฟืน
เออหาฟืนอ่ะที่เขาทำแบบเหมือนในฉากอังกอร์อ่ะทำให้เหมือนเขาหน่อยให้มันน่าจริง
อังกอร์
อังกอร์
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปลี่ยนแปลงสว่างไสวัยอันตรายไปทุกที่ พายุหมุน
ได้ ได้ ไป ไป
ทำไมสภาพมันเป็นแบบนั้น
ทีหลังขอเมนูนะจะไปขอนะไอ้ไก่อังกอร์เราเราก็ไม่รู้จักว่าไก่อังกอร์หน้าตาเป็นไงเราไปเปิดดู YouTube อ๋อมันเป็นหนังเรื่องอังกอร์นี่หว่ามันย่างไก่กัน
ถ้ามีผ้าสามสีนี่ใช่เลยเนาะเต็ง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 
คนบ้าทุยเราได้แล้วนี่ ไว้ลองลองนั่งลองไก่แล้วก็ไม้ เราเตรียมมาแล้วเราได้มาแล้วอันนี้คือไม้ที่เราจะมาเสียบไก่ย่างและนี่คือสามง่ามมัน เดี๋ยวเราก่อเตาก่ออะไรก่อตรงนี้ทำกันอย่างนี้เลยไม่ไปไหนแล้วไป
เต็ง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 
ทุบไม่ใช่
เต็งเต็ง
โหมั่วเล่นตลอดเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว อืม
โอ้ยลำบากเนาะ
ต่อไปก็ เรามาทำเขาเรียกว่าเตาดีกว่าที่ย่างไก่ เราต้อง เดี๋ยวแนะนำเมนูให้ดูเมนูก่อนเพื่อไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรวะแอดมิน
วัตถุดิบนะคะวัตถุดิบ
อ่าวัตถุดิบเดี๋ยวก่อนอื่นขอเตรียมวัตถุดิบก่อนนะที่เตรียมมา ก็จะมีมีดมาทำเพื่อ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอยู่เนี่ย
ข้าว
ข้าวมาเพื่อ จะมานอนพักแรมที่นี่เลยมั้ยนี่เป็นไก่นะ ไก่นี่เราใช้ไก่สาวนะไก่แก่ไม่เอามันเหนียว ฮะ
ดูยังไงคะไก่แก่ไก่สาว
ฮะดูที่ตูดมัน ตูดมันขนน้อยไก่สาวถ้าขนแข็งเนี่ยไก่แก่แล้วเครื่องปรุงเรานี่เตรียมมาเลยนะนี่ เครื่องหมักเครื่องหมัก เครื่องหมักมีแค่นี้เหรอ เราใส่ชูรสไปเลยนะครับ มีอะไรก็ใส่ตามนั้นแหละ ต้องหมักไก่ไว้ก่อนก่อนที่จะก่อจุดไฟ จากที่เราก่อไฟเสร็จแล้วผมก่อไฟไปแล้วนะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมีผมเตรียมถ่านมาด้วยนะเรื่องของเรื่องเพราะขี้เกียจมา นั่งเพราะผมไม่ชำนาญด้วยในการที่ว่ามาเดินแล้วก็ก่อไฟ ใช้ไม้เพราะตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็เลยเตรียมถ่านมาเพื่อง่ายกับการถ่ายทำเดี๋ยวต่อไปเราก็เสียบไก่เลยเสียบไก่เลยไม่รู้ว่าเสียบไงเสียบงี้ป่ะไม่รู้ หืม เราเหลาไม้มาแล้วสองอันตอนนี้เราก็จะเสียบ เสียบตูด เพื่อยึดตัวไก่ ไม่ให้มันหมุน อ่ะ นี่ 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 แล้วเสียบนี่ แล้วก็ลวดลวดนี่เรานำมาเองนะลวด โอ้โหกว่าจะได้กินยากเย็นเหลือเกิน
เชี่ยวชาญมากนะ เราต้องกางปีกมันเพราะว่ามันจะไม่สุกใช่ไหมถ้าเราไม่กาง
ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นก็ทำ
ก็เสร็จ
แล้วเราก็ย่างเลยเรารอเลย นี่คือไก่ย่างของเรา
แล้วเดี๋ยวก็มานั่งรอดูกันนะคะว่ามันจะสุกให้เราตอนไหนนะ
จะได้กินไหมเนี่ย
<laughs>
น่าจะน่าจะนี่แล้ว
มันเหลืองแล้วนะทุกคน
เหลืองแล้วนี่ไงดูหลังนี่เป็นไงหนังเริ่มกรุบกรอบแล้วอุ้ยกรอบเพื่อ
อุ้ย
เนี่ย
เหมือนหมูหันเลยอะ
เออ หนังกรอบแล้ว
เฮ้ยมันน่ากินนะ รอรอรอ
หนังเริ่มตึงแล้วเป็นไงมันก็ได้ได้ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ไก่ เรียกไก่อะไรนะ
ไก่อังกอร์
ไก่อังกอร์เนี่ยนะเอ๊ะก็ไก่บ้านเราธรรมดาเลยแหละฮะ หืม
แต่มันน่ากินนะ
เริ่มแต่งนะ ไก่มันเป็นไก่ตัวใหญ่ด้วยกินเนี่ยไก่ป่าด้วยเราตามล่ามาเดินมาสามพันกว่ากิโลเดินใช้เวลาสามเดือนเดือนละวันละกิโล
เพื่อที่จะตามล่าหาไก่ตัวเนี้ย
เรา ไก่อังกอร์เนี่ยที่ในตำนานเนี่ยที่เขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ย อืม
เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันดำ
มันอันนี้ไงรถมันปั้มไงหน้าอกมันถูถูกับพื้น ฮะ หน้าอกมันถูพื้นไง มันไม่ได้ดำหรอกมันกรอบเห็นป่ะ เออมันขับแว้นไปอย่างเงี้ยแมนแล้วก็ตกหลุมหน้าถลายอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็เลยหน้ามันถลายมันก็เลยเป็นแผล
เข้าใจป่ะ หน้าอก หน้าอกมันเลยถูพื้นมันก็เลยเป็นอย่างงี้ น่าจะใช้ได้แล้วมั้งเนี่ยไก่อังกอร์เนี่ย ฮะ ดู โอ้โห ได้อยู่นะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าไก่สุกหรือยังไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆคือฝนจะตกนะ
สุกแล้วนะครับไก่สุกนะ ก็คือเนี่ยไก่อังกอร์ในสไตล์ปุ้มเจนเซ่นนะ เดี๋ยวเราไม่ต้องรอช้าดีกว่าเราลองกินเลยดีกว่ากินแบบเรียวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนั่งกินนี่เลยเสร็จแล้วเรานั่งกินเลย กินเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแต่ขอบอกก่อนนะว่าเราวันนี้เราเตรียมน้ำจิ้มมาด้วย อ่าเราเตรียมน้ำจิ้มมาด้วย เดี๋ยวดูเลย ไก่อังกอร์มันจะมีรสชาติขนาดไหน อืม อืมถือหน่อยถือหน่อยนี่น้ำจิ้มนี่เลย
อ้าว
อืม
ขาดไม่ได้เลย
อืม อืมนะเดี๋ยวเราไก่ก่อน ไก่เดี๋ยวผมขอนี่ก่อน แล่ก่อน โอ้ยสุกนะ สุกนะโอ้ร้อน อืม
กิเลสตุ้มเป๊ะไปหมดนะ
อืม อืม
แค่นี้แล้วกัน
มาถึงจิ้มอ่ะ
อืม
อืม อืม อืม อืม
ได้ไหม
อืม อืม
ได้ไหม มันหนังมันไม่ไหม้อ่ะ เดี๋ยวลองกินแบบว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ
อืมนี่ นี่นะ
อืมอร่อยนะ
อืม อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืม
หอมด้วยหอมควันอ่ะ อร่อยนะ เราไม่ต้องจิ้มเลย
โคตรนิ่งอ่ะ
มันไม่ต้องจิ้มเลยนะจริง
คือว่าไก่ที่เราเตรียมมามันอาจจะตัวใหญ่ไปหน่อยมันใช้เวลาแต่ถามว่าผลรับผลงานออกมาถือว่า ผ่านนะในสำหรับผมนะ ย่างแบบ มาย่างไก่อังกอร์ ไม่รู้ว่าอังกอร์เนี่ย เขาจะใช้สูตรนี้แบบไม่รู้แต่ในสูตรอังกอร์ของผมอ่ะ อืม
ขอหักหักติดเลย
อืม อืม เนื้อกำลังนุ่มเลย
อืม
อืมสุกนะ เป็นไง
ปาดตรงนี้ให้หน่อยติด
อ้าวหืม คนโง่นะเลือกกินแต่น่องคนฉลาดเขาไม่ทำกันนะ
แล้วมันน่ากินนะอร่อยด้วย
อืมหนัง
อร่อยอ่ะ
ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครั้งนี้นะครั้งแรกเลยที่แบบว่า มาทำอาหารกินในแบบธรรมชาติเลย คือต้องบอกก่อนที่มาทำเนี่ยมันอยู่ติดคล้ายๆแบบว่าเป็นเขื่อนเชิงเขาตีนตีนเขาแต่เราเข้าไปไม่ได้หรอกในป่า เข้าไปมันโดนจับ เราก็หาทำเลที่มันแบบว่า สวยงามให้มันแบบตามท้องเรื่อง กับบรรยากาศที่เราจะมาทำไก่อังกอร์กินนะ อืมนี่นะ
อร่อยอ่ะ
อืม
น้องบอกว่าใช้เวลานานมากนะ นานจริง
เฉพาะย่างไก่เนี่ยประมาณชั่วโมงกว่า อืม นี่นะ สุกนะกินได้จริงนะ
เดี๋ยวนี้น้ำจิ้มนะ
อืม อืม อืมเล่นกันเพียวๆเลย เมื่อก่อนอ่ะตอนผมเด็กๆอ่ะผมชอบทำไก่นะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ผมเคยทำกับเพื่อนรุ่นพี่อ่ะพวกน้าๆน่ะ ไก่กะทิ ถ้าเคยใครเคยรู้วิธีการทำไก่กะทิอ่ะ มันบาปมันทรมานมากมันบาปมันทรมานมาก แต่ตอนนั้นเราเราด้วยที่ว่าเราเด็กไงเราไม่รู้เขาเนี่ยจะเอาไก่เนี่ยเป็นๆอ่ะมาฝังกับไว้กับดิน เอาฝังไว้กับดินเลยนะแล้วก็เอาหัวไก่อ่ะโผล่มาโผล่แล้วเขาจะมาหยอดน้ำกะทิให้ไก่กินอ่ะทุกวันทุกวันจนไก่ตายอ่ะ มันจะไม่ตายได้ไงก็เอาไก่ไปตากแดด
เพื่ออะไรอ่ะ
เขาเรียกไก่กะทิไง มันเป็นการทรมานแต่แต่แต่เมื่อก่อนผมเด็กด้วยความที่ว่าผมไม่ไม่เข้าใจไงไม่รู้ไงภาษีภาษาก็เลยแบบ ทำไปโดยที่ไม่รู้แต่พอมารู้ตอนพอโตแล้วเรารู้โอ้โหมัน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 ทรมานสัตว์แล้วพอเราดึงไก่ออกมาจากดินอ่ะขนเขินนี่หลุดออกหมดเลย แล้วเราแล้วแต่เราจะเอาไก่ตรงนั้นมาทำอะไรมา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 อบมาอะไรมันก็จะมันเป็นกะทิไงกะทิมันอยู่ในเนื้อไก่อ่ะ
อืม
แต่เป็นเป็นเป็นเมนูที่ว่าไม่สมควรทำกินอ่ะมันแบบมันทรมานสัตว์เราซื้อไก่ดีกว่าที่ตายมาแล้วมาทำกินดีกว่า อือหือแต่เขาแบบ อร่อยสุดเลยนะ อืม น่า
หอมเนี่ย
มันก็คล้ายๆแบบว่าไก่ย่างอะแหละ <laughs> ไก่อังกอร์เนี่ยไอเราก็นึกว่าเมนูอะไรไก่อังกอร์ มันก็เป็นเอาไก่มาย่างล่ะ ผสมด้วยสูตรของอังกอร์เขาหนังเรื่องอังกอร์มั้ง
เฮ้ยเราเราเราลืมอ่ะ
ลืมเลย
มันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาโรย ใส่คาถาก่อน
อืม
ท่อง
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉัน
จริงๆเราไม่ต้องไปทำตามเขาก็ได้นะเราย่างกินเองก็ได้
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะให้มันสุกเหรอ
โอ้ ตรงช่วงหน้าอกเนี่ยอร่อยมากเลยกินตอนร้อนๆเนี่ย
ทุกคนดู <laughs> มันไหม้
จริงๆถ้าในสูตรผมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ขมด้วย
ผมลืมเอาตะไคร้พวกตะไคร้อะไรมายัดท้อง และพริกทงพริกไทยจริงๆจะต้องมาหมักแบบมารูปงั้นจะมีกลิ่นหอมอย่างยิ่งกว่านี้อีก
โคตรเด็ดอะเมนูเนี้ยบอกเลย
อันนี้ด้วยความที่ว่าเรารีบเราหาทำเลไง เราขับรถมานู่นเลยเกือบถึงเขื่อนเขื่อนป่าสักใช่ไหม มันจะมีภูเขาแบบว่าแต่เราเข้าไปไม่ได้แล้วในป่าเราเข้าไปไม่ได้หรอกเราโดนจับ
เต็มสิบให้กี่คะแนน
เมนูนี้สำหรับผมด้วยฝีมือผมเองอะ ผมว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่เอาไปเจ็ดพอ
แต่ว่าหนูว่าหนูให้เก้านะ
ทำไม
ไม่รู้มันได้อรรถยารสดีอะมันได้อรรถยารสดีอะกว่ามันจะได้กินคือมันยากลำบากอ่ะฝากไว้ด้วย
อืม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและฝากช่องทาง YouTube สำหรับปุ้มเจนเซ่นไว้ด้วย
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปุ้มด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็คลิปหน้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรนะ
อืม
คอมเมนต์ บอกได้เลยนะ
อ
ขอืง่ายๆหน่อยนะ
ม เราว่าเราจะไปนี่ดีกว่า เราไปหากินกลางทุ่งบ้างดีกว่าแบบตะลอนกินบ้างดีกว่ากลางทุ่งไปแบบว่าทำหาได้แล้วก็กินเลยอืมอืมอีกคำอีกคำหนึ่งคำหนึ่งเดี๋ยวลากันไปแล้ว
ลาเลยดีกว่า
อืมไป งั้นผมสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอืม อืม อืม อืม